เดินทางไปลิเวอร์พูลคนเดียว
ทริปนี้ทำให้นาวเข้าใจเลยว่าอิ่มความสุขจนล้นมันเป็นยังไง
รวมกิจกรรม 4 วันที่ลิเวอร์พูลในช่วงแห่แชมป์สุดยิ่งใหญ่ จะอิ่มจนจุกขนาดไหนไปชมกันเลย วันแรกทัวร์สนาม นาวตั้งใจมาก ๆ ที่จะใส่เสื้อแชมเปี้ยนแล้วมาแตะป้าย This is Anfield แห่งนี้ แล้วก็ทำได้จริง ๆ ทัวร์สนามเสร็จมาชมพิพิธภัณฑ์ต่อ รอบนี้ฉายเดี่ยวมาคนเดียวก็ต้องตั้งกล้องแบบนี้แหละค่ะ เดินถ่ายรูปรอบๆสนาม แล้วก็เดินชมภาพวาดรอบๆแอนฟิลด์ค่ะ เสร็จแล้วก็เข้า store ซื้อของที่ระลึก วันที่ 2 matchday นัดสุดท้ายลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซ
โชคดีมาก ๆ ที่นาวตัดสินใจเข้าสนามในวันนี้นะคะ ถ้ามาถึงแล้วไม่ได้เข้าชมเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมาก ๆ เลยค่ะ คิดว่านาวโชคดีมากที่มีตั๋วในราคาที่นาวจับต้องได้
สำหรับรีวิวและค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนาวมาบอกในคลิปหน้านะคะ
เอาละเข้ามาน้ำตาก็ไหลเลย มันตื้นตันแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน นาวเห็นถ้วยพรีเมียร์ลีกแบบถ้วยจริง ๆ อยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วเดินเข้าไปดูแบบใกล้มากๆ เจอแดเนียลสเตอร์ริดจ์ด้วย คือแค่เห็นถ้วยอ่ะเหมือนหัวใจนาวจะออกมาเต้นข้างนอกเลยอ่ะทุกคนนาวตื่นเต้นมาก อ่ะสำหรับเกมในวันนั้นและนี่ก็เป็นลูกตีเสมอของโมเมดซาลาห์นะคะ ไม่กล่อยแล้วนะ โอเค ผลเสมอก่อนจะชูถ้วยก็ยังดี และนี่ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย กรี๊ดเสียงหลงกันไปเลย บอกเลยว่าโมเมนต์นี้มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย ฉลองในสนามไม่พอมาฉลองกันต่อนอกสนามด้วย และความฟินยังไม่หมดเราเจอท่านรองแอคเกอร์
วันที่ 3 พาเลทแห่แชมป์ จะบอกว่ายืนรอพาเหรด 4-5 ชั่วโมงว่าเหนื่อยแล้ว แต่พอได้เข้าผับเท่านั้นแหละ โอ้โห เต้นยับลืมความเหนื่อยไปเลยละค่ะ
คือ feel มันดีมากอะในผับก็จะมีแต่แฟนบอลลิเวอร์พูล
เพลงที่ร้องก็เป็นเพลงเกี่ยวกับลิเวอร์พูลทั้งหมดบอกเลยว่าโคตรจะ happy เลยค่ะทุกคน ภาพรวมวันแห่แชมป์นาวให้ช่วงนี้นี่แหละเป็นช่วงที่มีความสุขสนุกสุดเหวี่ยงที่สุดแล้ว
ค่ะ
วันที่ 4 เดินลงสนามแอนฟิลด์แต่ก่อนที่จะลงไปเหยียบสนามนะคะนาวได้ทัวร์สนามอีกรอบนึงนะ แต่เป็นการทัวร์แบบสั้นๆ น้อยกว่าที่ได้ทัวร์ในวันแรกนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเก้าอี้คิงโมด้วย นี่พอมาใส่พื้นหลังก็จะประมาณนี้
Historic place, a special place, and a sacred place.
ในที่สุดก็ได้ลงมาในสนามแล้ว ได้ถ่ายรูปคู่กับถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยนะ เห็นเขาบอกเป็นถ้วยจริงนะ เราได้มาสัมผัสสนามแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้ว แล้วก็เป็นแชมป์หญ้าสวยด้วยนะจ๊ะ นี่ This is Anfield และนี่ก็คือทั้งหมด 4 วัน ทุกคนคิดว่ามันอิ่มความสุขจนจุกไปเลยปะสำหรับนาวมันคือที่สุดในชีวิตแล้วอะใจมันฟูมันอิ่มมันมีพลัง ขอบคุณนะลิเวอร์พูล
บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ ถ้ามีตังค์ไปแล้ว